Jericho-III เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่พัฒนาโดยอิสราเอล ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันและการยับยั้งภัยคุกคามในภูมิภาคและระดับโลก ระบบนี้เป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในตระกูลเจริโช มีความสามารถในการยิงโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลหลายพันกิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ ความเร็วสูงและเส้นทางบินที่ยากต่อการสกัดกั้น ทำให้ Jericho-III เป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก การออกแบบของ Jericho-III ใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนหลายขั้นตอน Multi-Stage Propulsion เพื่อเพิ่มระยะยิงและความแม่นยำ ระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่างการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์และสัญญาณดาวเทียมช่วยให้ขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการปรับวิถีการบินระหว่างทางเพื่อหลบหลีกการตรวจจับและการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู Jericho-III ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ของอิสราเอล แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความสามารถในการป้องกันประเทศในระดับสูง การมีระบบเช่นนี้ทำให้อิสราเอลสามารถสร้างสมดุลแห่งอำนาจในภูมิภาค และเป็นการส่งสัญญาณเตือนต่อประเทศที่คิดจะคุกคาม ด้วยพลังทำลายล้างและความแม่นยำที่ผสมผสานกัน Jericho-III จึงเป็นเสาหลักของยุทธศาสตร์การป้องปรามของอิสราเอลใน